คุ ตะกั่วป่าครับมากินผัดกะเพราของตะกั่วป่าผัดแบบไม่ต้องบอกอะไร เพราหมูกรอบครับก็ แล้วก็สั่งผัดซีอิ๊วมาจานหนึ่งครับ เดินมาตรงเมืองเก่าผมไม่ใช่เดินผมนั่งรถมาก็ตกประมาณ80 บาทมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ จะได้เห็นครับหน้าตลาดเทศบาลเมืองตะกั่วป่านี่แหละ ยังหามอเตอร์ไซค์กลับไม่ได้เลยครับ อร่อย เล่าให้ฟังก่อน ตอนนี้ดีใจมากได้ไปโฮมสเตย์เกาะพระทองนะครับ ครับบ้านผู้ใหญ่ ติดต่อผ่านผู้ใหญ่ไป ก็ นอนบ้านชาวบ้านริมทะเลเลยครับ อาหารครบ3 มื้อราคาคนละ580รอ อร่อย มีต่อด้วยนะครับผัดซีอิ๊ว จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ราดหน้าใส่ถุง
เริ่มคุยอะไรหิวกินซะ จะไป เกาะพระทองโฮมสเตย์ครับพักอยู่ริมทะเลเลย บ้านโบราณด้วยข้างล่างมีเต่าด้วยสุดยอด เยี่ยม เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนนะ ผัดซีอิ๊ว ปรุงนะครับ พริก ดอง น้ำตาลทราย หมดแล้วจะหมดแล้ว ยัง ที่ว่าทริปนี้มาครั้งนี้จะไม่ได้กินจะไม่ได้ ไป พักโฮมสเตย์ครับในสุดก็ได้พักครับพรุ่งนี้ เกาะพระทองซะด้วยเก่าแก่ด้วยบ้านเดิมเลย ข้างล่างมีเตาด้วย ก็คงจะได้อะไรหลายๆอย่างครับ บ้า ซีอิ๊วนี่ใส่กุ้งด้วยนะ กุ้งที่นี่มันหาง่ายขนาดนี้เลยครับ เชียงของนี่ไม่ค่อยมีนะกุ้งอาหารทะเลนะ รวมมิตรเหรอ เตรียมดูครับว่าอร่อยหรือเปล่าเนี่ยถ้ามีตะเกียบด้วย กินง่ายมากเลย อร่อย เยี่ยมครับ กินยากต้องสองมือผมว่าแป๊บนะ
ตัวย่อยคน ใส่โกเป็นเด็กโก มันยากใจ
<laughs> อร่อย